อพยพด่วนท่วมหนักแล้ว สองร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน ประกาศกรมอุตุเตือนฉบับที่ หก สิบเจ็ด จังหวัดฝนตกหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามภาค พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรรุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝน เปอร์เซ็นต์ของฝน รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ประกาศกรมอุตุฉบับที่ หก จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดู ด้านของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ดึงร่องมรสุมในขณะนี้ บริเวณพื้นที่จังหวัดตราด ด้านปภ.ตราด รายงานสถานการณ์น้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอเขาสมิง และอำเภอเมืองจังหวัดตราด ศูนย์ปภ.เขต สิบเจ็ด จังหวัดตราด ส่งทีมปฏิบัติการ พร้อมเรือขนย้ายสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชน เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด รายงานว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่อง ในพื้นที่จังหวัดตราด ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ในขณะนี้มีน้ำไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ สอง อำเภอ เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสิบห้า หมู่บ้าน และประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหาย สองร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน ได้แก่อำเภอเขาสมิง มีน้ำท่วมขังเส้นทางการจราจร ในหลายจุดยังสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ในบางเส้นทาง บริเวณเส้นทางถนนเขาสมิงบ่อไร่ หลักกิโลเมตรที่สี่ หน้าบริษัทสมิงฟู้ด มีน้ำท่วมขังประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร รถยนต์ รถจักรยานยนต์ สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ส่วนบริเวณถนนสายเขาสมิงบ่อไร่ หลักกิโลเมตรที่เจ็ด ก่อนถึงบ้านเขามาพูด มีน้ำท่วมขัง ยี่สิบห้า เซนติเมตร รถยนต์ รถจักรยานยนต์ สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ส่วนถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองตราด บริเวณหน้าร้านกลิ่นขจรหมูกระทะ มีน้ำท่วมขัง ซึ่งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ส่วนถนนที่ใช้สัญจร เส้น สามหนึ่งห้าเจ็ด หลักกิโลเมตรที่ สิบสาม ถนนสายแสนตุงบ่อไร่ บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านมุมสงบ ถนนสุขุมวิทสายสาม ก่อนถึงแยกเขาสมิง ขาออกเมือง บริเวณร้านโฮมโปรวัสดุ ถึงสามแยกโพธิกิจ น้ำท่วมขังถนนขาเข้าเมืองตราดทั้งสี่ช่องทางการจราจร น้ำไหลเข้าท่วมฟาร์มหมูในพื้นที่หมู่ที่สี่ ตำบลเขาสมิง ส่วนอำเภอเมืองจังหวัดตราด น้ำท่วมขังถนนสายแหลมงอบ ถนนหน้าเมือง จนถึงถนนสุขุมวิทบริเวณโชว์รูมอิซูซุ น้ำท่วมขังถนนสายท่าเรือจ้าง ซอยบัวเขียวหมู่ที่สอง ตำบลวังกระเจาะ ซอยหมู่บ้านกรุงไทย คลองหนองบัว ซึ่งน้ำลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง และสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ สำหรับการช่วยเหลือประชาชน จังหวัดตราด ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้การช่วยเหลือขนย้ายเข้าของนะครับ และดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้ว รวมถึงได้ตั้งป้ายสัญญาณเตือน และจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก บริเวณเส้นทางที่มีน้ำท่วมขัง นอกจากนี้มีการประเมินสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เป็นระยะ โดยใช้ข้อมูลการพยากรณ์อากาศปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ และการขึ้นลงของน้ำทะเล เพื่อเตรียมรับมือและให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันที ในส่วนของการสนับสนุนและการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในพื้นที่จังหวัดตราด ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรี ได้นำเรือท้องแบน พร้อมเครื่องยนต์เรือจำนวน สาม ลำ รถขนย้ายผู้ประสบภัยจำนวน หนึ่ง คัน และเรือพลาสติก สิบ ลำ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจำนวน สิบ คน เข้าปฏิบัติการช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับ และจะปฏิบัติหน้าที่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา จึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของพายุพระพิรุณ เป็นฉบับที่ หก ซึ่งนะครับ ในวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุโซนร้อนพระพิรุณ บริเวณเกาะไหหลำประเทศจีน ซึ่งในขณะนี้มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ค่อนไปทางเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม พายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ขอให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนการออกเดินทาง จะส่งผลกระทบทางอ้อม ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรง ดึงร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทย มีฝนตกหนักบางพื้นที่ และหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยแจ้งเตือนพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนัก บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี เพชรบูรณ์ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี น่าน พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนและตาก เฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนตกหนักมากที่จะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนจะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านวังโป่ง เก้าจุดแปด มิลลิเมตร บ้านชาติตระการ สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เนินมะปราง แปด พิจิตร หกจุดสาม ตะพานหิน เก้าจุดสี่ ชนแดน สิบเอ็ดจุดเจ็ด หนองไผ่ เก้าจุดสอง หนองบัว แปดจุดห้า บางมูลนาค หกจุดหก นาว่า สิบจุดสาม บ้านนาดี สิบเอ็ด สกลนคร สิบสองจุดห้า บ้านปลาปากน้อย เก้าจุดเก้า บ้านหนองหอยทาก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บ้านดงเย็น สิบสองจุดเก้า บ้านคำชมพู สิบจุดสาม บ้านเดชอุดม สิบจุดเก้า บ้านกระบาก เจ็ดจุดห้า กาฬสินธุ์ เจ็ดจุดเจ็ด ขอนแก่น แปดจุดห้า ศรีสะเกษ เก้าจุดเจ็ด อุบลราชธานี แปดจุดห้า คูขัน เจ็ดจุดเจ็ด กันทรลักษ์ เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ ศรีสงคราม ห้า ท่าแขก เก้าจุดหก บ้านปลาปากน้อย แปดจุดเจ็ด บ้านหนองหอยทาก เก้าจุดเจ็ด เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ บ้านดอนดู สิบสองจุดสี่ ศรีสงคราม สิบเอ็ดจุดสี่ ท่าแขก แปดจุดหก หลังจากนั้นกลุ่มฝนฟ้าคะนอง ก็ยังคงมีตกบางพื้นที่แต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลง ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกบางเขตบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ